สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม คลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปที่จะลงเช้าวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนะครับถ้าท่านใดได้เห็นคลิปนี้ก็แสดงว่า TeeHuay อยู่ระหว่างเดินทางนะ <laughs> ก็ขออนุญาต ทำคอนเทนต์ไว้ก่อนซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลไม่เตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลไว้ให้สำหรับพี่น้องนะในช่วงที่ก่อนที่ฟุตบอลลีกกำลังจะกลับมาแข่งกันนะครับเราจะแข่งกันในคืนวันอังคาร นะในการที่จะต้องเปิดบ้านเจอฟูลแลมเจ้าสัวน้อยนะครับในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะช่วงไม่มีบอลก็เตรียมคอนเทนต์ไว้สำหรับ คอนเทนต์วันนี้คิดว่าน่าสนใจคิดว่าหลายคนคงจะลืมเลือนกันแล้วหลายคนอาจจะไม่ทราบเลยนะครับว่าจะเป็นไรก็เดี๋ยวว่ากันละกันนะครับขอบคุณพี่น้องสำหรับ การให้การสนับสนุนครับทั้งเรื่องของหมึกแก้วคลาสสิกปาเต้นะครับขนาด100 กรัม 320 บาทส่งเลยแต่ตอนนี้ผมก็ต้อง รออีก 2-3 วันนะครับสำหรับหมึกแก้วเพราะว่าล็อตที่เข้ามาเนี่ยล่าสุด มันเค็ม ไปเค็มเกินซึ่งมันไม่ถูกรสชาติมาตรฐานที่TeeHuayต้องการนะครับก็เลยหยุดในการส่งก่อนพี่น้องที่พี่หลงพี่เหรียญที่ส่งมาที่สั่งมาแล้วก็เดี๋ยวรอสัก 2-3 วันเดี๋ยวผมคงกลับมาก่อนนะผมกลับมาก่อนจะพัทยาของก็น่าจะเข้ามานะครับรสชาติมันเปลี่ยน ก็เลยไม่เอาตัดสินใจคืนทั้งล็อต <laughs> หลายสิบโลคืนไปเลยนะครับแล้วก็บอกว่ามันไม่ตรงอ่ะคือเวลาชิมแล้วมันไม่ใช่มันเค็มเกินเราไม่ชอบแบบนี้ก็เดี๋ยวพี่น้องได้รับไปก็เดี๋ยวจะมาด่าTeeHuayบอกส่งอะไรให้กินไว้ <laughs> ขออภัยแล้วกันอาจจะช้านิดนึงนะครับรวมถึงหมูกระจกไร้พ่ายครับที่ยังคงออกอย่างต่อเนื่องนะขอบคุณพี่น้องจริงครับขนาด500 กรัม 320 บาทส่งทั่วไทยครับและขนาด250 กรัมก็220 บาทส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็รวมถึง AIA Unity 21 นะครับทีมงานคุณภาพที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตและประกันภัยกว่า 27 ปีก็พร้อมให้การดูแลพี่น้องทุกท่านเช่นเดียวกันฝากด้วยครับ TONTCRAB ต้นครับกับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะขออนุญาตดื่ม <laughs> แก้หวยมีฟอง เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวถ้าเผื่อลงคลิปนี้เสร็จปั๊บอาจจะลงไลฟ์เลยนี่อาจจะไลฟ์ต่ออารมณ์ดีๆอาจจะไลฟ์เลยก็เดี๋ยวว่ากัน วันนี้ครับพี่น้องที่คอนเทนต์ที่เตรียมไว้นะครับในเรื่องของนอกจากว่าแต่ละสโมสรต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นแชมป์การเป็น trophy ต่างๆนะรวมทั้งการได้เข้าไปแข่งในบอลยุโรปแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เขา ถือว่าต้องแย่งชิงแล้วก็แสดงให้ถึงความยอดเยี่ยมก็คือดาวซันโวนะครับดาวซันโวของทั้งในดิวิชั่น1ในพรีเมียร์ลีก นะที่เราจะคุ้นๆก็คือมีโมซาร่าใช่ป่ะโมซาร่าของลิเวอร์พูลนะครับอีซักของนิวคาสเซิลอีซักไม่แน่ใจเคยเป็นดาวซัลโวไหมนะครับแล้วก็ที่บ่อยสุดก็เออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับที่เป็นดาวซัลโวประจำฤดูดาวซัลโวสูงสุดประจำฤดูกาลนะของเราล่าสุดเลยอ่ะพี่น้องให้ทายดิให้ทายใครดาวซัลโวล่าสุดของเรานู้นเลยครับย้อนไปปี 2019 ถึง 2020 โอมาเบยองนะครับอันนั้นนะย้อนไปเลยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาไล่เรียงกันนะครับตั้งแต่เปิดประวัติศาสตร์ของฟุตบอลดิวิชั่น 1 ฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษอาร์เซนอลขึ้นมาสู่ลีกสูงสุด ใครเคยเป็นดาวซัลโวให้กับทีมเราบ้างนะถือว่าเป็นดาวซัลโวสูงสุด ในฤดูกาลนั้นๆเลยมีใครบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะย้อนรอยย้อนอดีตให้ฟังกันให้ชื่นใจให้หายคิดถึงนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ตั้งใจทำนะเดี๋ยวก็จะมีภาพดุ้งดิ้งขึ้นมาเนี่ยนะก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาก็เลยก็ต้องขออนุญาตลงคลิปก่อนเพื่อมีเวลาในการตัดต่อทำเองลงคลิปเองตัดต่อเองขายหมึกเองห่อหมูเองโอ้โหทำหมดเพื่อพี่น้องอ่ะนะก็ยังไงช่วยรบกวนดูคลิปกันยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณานี่แหละครับแหมและใครสะดวกมีกำลังก็ Super Thanks ก็ไม่รังเกียจนะครับหรือว่าจะสนับสนุนสินค้าก็ว่ากันไปนะครับมาถึงคนแรกเลยที่เป็นประวัติศาสตร์ ใน สโมสรอาร์เซนอลเลยครับซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุด ในลีกสูงสุดคนแรกของประวัติศาสตร์อาร์เซนอลครับ เกิดขึ้นในฤดูกาล 1934 โคตรเก่าเลย 1934 ถึง 1935 ฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลที่ 60 แล้ว เป็นฤดูกาลที่ 60 แล้วนะครับที่ฟุตบอลลีกก็ได้แข่งขันกันของอาร์เซนอลพูดแค่ตอนหน้านี้เงียบเงียบเงียบสนิทเลยนะไม่มีอือไม่มีหือไม่มีอือ <laughs> ไม่มีอีนะเดี๋ยวไว้จะทำคอนเทนต์ว่า แชมป์แต่ละทีมแต่ละปีมีใครบ้างทำไปแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็ส่งมานะครับเรากว่าจะได้เป็นดาวซัลโวสูงสุดก็คือในฤดูกาลที่ 1935 1934 ถึง 1935 ครับซึ่งเป็นฤดูกาลที่ 60 นะปีนั้นเนี่ย เราเป็นแชมป์ ลีกสูงสุดครับเป็นทีมที่2ที่คว้าแชมป์3สมัยติดต่อกันนะก่อนหน้านั้นเราคว้าแชมป์มาแล้ว2ครั้งแต่เราไม่ได้ดาวซัลโวครับพอมาปี 1934 1935 เราได้ดาวซัลโวนะตอนนั้นผู้จัดการทีมของเราก็คือเฮอร์เบิร์ตแชปแมนนะครับที่เป็นรูปปั้นอยู่ในสโมสรนะครับคนที่ทำประตูสูงสุดให้กับสโมสรอาร์เซนอลและเป็นดาวซัลโวของสูงสุดในลีกอังกฤษ ในฤดูกาล 1934 1935 ก็คือ ป๋าเท็ดเดรกฮะอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงไหนไม่รู้ขึ้นซ้ายหรือขวาไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูแล้วกันว่าจะขึ้นซ้ายขึ้นขวาป๋าเท็ดเดรกครับยิงไปทั้งหมด 42 ประตูโอ้โหถือเป็นดาวซัลโวคนแรกเลยที่ได้เป็นดาวซัลโวสูงสุดของฟุตบอลในลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับและเป็นคนแรกของสโมสร Arsenal ครับเท็ดเดรกมีอยู่แมตช์หนึ่งครับโอ้โหเคยยิงคนเดียว7ประตูนะในแมตช์ที่ชนะแอสตันวิลล่ายิงคนเดียว7ลูก <laughs> ไม่รู้จะกระหายอะไรนักหนานะป๋าเท็ดเดรกครับยิงไปในปี 1934 นั้น 1935 42 ประตูนะก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับถัดมาครับในปี 1947 1948 นะตอนนั้นเนี่ยเราคุมทีมอยู่ภายใต้การผู้จัดการทีมของ ตัวทอมวิทเทเกอร์นะครับปี 1947 1948 เนี่ยเราได้เป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากห่างหายมาหลายปีนะฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลที่ 68 ของฟุตบอลอังกฤษนะครับในลีกสูงสุดเลยปี 1947 1948 ครับเราเป็นแชมป์นะเราเป็นแชมป์ ลีกสูงสุดเลยนะครับและดาวซัลโวสูงสุดก็คือป๋าหรือคุณปู่ต้องเรียกคุณปู่แล้วกันครับลอนนี่ลุกนะครับลอนนี่ลุกครับยิงไป 33 ประตูอยู่ข้างไหนข้างนี้ <laughs> นะเดี๋ยวมีภาพขึ้นโชว์นะป๋าคุณปู่ทวดนะลอนนี่ลุกนะครับ ยิงไป 33 ประตูเป็นคนอังกฤษนะเป็นคนอังกฤษป๋าเท็ดเดรกเนี่ยก็เป็นคนอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับนี่คือดาวซัลโวคนที่2ห่างมาตั้งกี่ปีอ่ะห่างมา 1934 มาจนถึงปี 1947 นะครับก็ 12 ปีกว่าที่เราจะเป็นดาวซัลโวอีกคนหนึ่งนะครับถัดมานะครับในฤดูกาล ทิ้งมาที่นี่ทีนี้ทิ้งมา 30 กว่าปีเลย 30 กว่าปีเข้าสู่ยุคกลางของ Arsenal ครับในปี 1976 นะ 1976 1977 ครับแต่ว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นแชมป์นะครับเราเป็น อันดับที่ 8 ฤดูกาลนั้นอยู่อันดับที่ 8 ในลีกสูงสุดซึ่งเป็นฤดูกาลที่ 97 ของลีกสูงสุด ของเกาะอังกฤษนะครับในปีนั้น 1976 77 เราไม่ได้แชมป์เราอยู่อันดับ 8 แต่เราได้ดาวซัลโวสูงสุดครับผมก็คือมัลคอมแมคโดนัลล์นะครับอดีตนักเตะศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษมัลคอมแมคโดนัลล์นี่ถือเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆร่างกายใหญ่โตนะครับแล้วเล่นหลายทีมนะแล้วก็มาเป็นดาวซัลโวให้กับเราด้วยเป็นคนอังกฤษครับยิงไปในปี 1976 1977 25 ประตูนะครับแต่ว่าปีนั้นเราจบอันดับที่ 8 นะแหมก็ถือว่าทิ้งห่างไปนิดนึงนะครับห่างไปหลายปีเลยจากปี 1976-77 ครับต้องข้ามมาจนถึง 10 กว่าปี จนมาถึงปี 1988 ถึง 1989 เข้าสู่แหมอยากจะบอกว่าเสื้อตัวนี้เลย <laughs> เสื้อตัวนี้เลยนะครับปี 1988 1989 ครับปีนั้น Arsenal เป็นแชมป์ดิวิชั่น 1 เดิมนะครับภายใต้การคุมทีมของป๋าจอร์จเกรแฮม นะครับแล้วก็ดาวซัลโวสูงสุดไม่ใช่ใครนะดาวซัลโวสูงสุดไม่ใช่ใครครับ เป็นอลันสมิธอลิสมันอยู่ข้างนี้และที่สำคัญคือปีนั้นน่ะเป็นปีที่เรากลับมาเป็นแชมป์อีกในรอบ18ปีถ้าใครจำได้นะใครจำได้1988 1989เนี่ยคือ มหัศจรรย์ที่แอนฟิลด์นะครับนั่นแหละครับอลันสมิธ กับไมเคิลโทมัสนะครับช่วยกันยิง2ประตูให้เราพลิกล็อกถล่มโลกชนิดที่ว่าช็อกโลกเลยบุกไปชนะลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์2-0ทำให้มีแต้มเท่ากันแต่ลูกผลต่างประตูได้เสียเท่ากันแต่ลูกยิงมากกว่าครับอลันสมิธปีนั้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดของ ในฤดูกาลนั้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการกลับมาคว้าแชมป์ในรอบ 18 ปีที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายๆครั้งมหัศจรรย์แอนฟิลด์มันยังจำอยู่ใน หัวใจเลยนึกถึงทีไรก็มหาสนุกทุกครั้งครับอลันสมิธก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดในปีนั้นนะ มาถึงปี 1990 ครับ 1990 1991 ถัดมาอีกปีหนึ่ง 1990 1991 ครับเป็นฤดูกาลที่ 111 ของฟุตบอลอังกฤษนะครับปีนั้น Arsenal กลับมาเป็นแชมป์อีกรอบหนึ่งนะแล้วก็คนที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดก็ไม่ใช่ใครครับคืออลันสมิธนั่นเองนะครับอลันสมิธยิงไปทั้งหมด 23 ประตูนะปีนั้นเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าเป็นทีมที่ เราสนุกมากมายเลยนะครับปี 1990 1991 นะก็อลันสมิธก็เป็น เจ้าของดาวซัลโวครับถัดมาอีกปีเดียวครับปี 1991 1992 นะ 1991 1992 แต่ปีนั้นเราไม่ได้แชมป์นะครับทีมที่เป็นแชมป์ก็คือ ลีดยูไนเต็ดนะครับในปีนั้นเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ 93 ในประวัติศาสตร์ครับปีนั้นเราจบด้วยอันดับที่ 4 นะจบอันดับที่ 4 ครับแต่เราได้ดาวซัลโวสูงสุดคนที่ได้เป็นดาวซัลโวสูงสุดยิงไป 29 ประตูก็คือป๋าเอียนไรท์นั่นเองอยู่ข้างนี้เองข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้วะเอาข้างนี้นะเอาแม่งสองข้างแล้วกันนะข้างไหนก็ถือว่าถูกข้างหนึ่งนะป๋าเอียนไรท์ครับเป็นดาวซัลโวที่เพิ่งย้ายมาจากคริสตัลพาเลซ คนเนี้ย โชว์ฟอร์มเข้าตาในแมตช์ชิงตอนนั้นคริสตัลพาเลซชิง FA ครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสมอกันไปแมตช์แรกนะแล้วก็เอียนไรท์นี่แหละโหยิง เอียนไรท์จะจับคู่กับมาร์คไบรท์ตอนช่วงนั้นนะแล้วก็ทำให้แมนยูต้องระทมทุกข์นะเพียงแต่ว่าพอแมตช์ที่2นัด replay FA คัพมาก่อนนี่พอเสมอปุ๊บต้องมีนัด replay ไม่มีการยิงจุดโทษนะ replay จนกว่าจะจบอ่ะ เอียนไรท์ก็เลยเข้าตาป๋าจอร์จแกแฮมป๋าจอร์จแกแฮมก็เลยเอาเข้ามา แล้วก็ทำให้เป็นดาวซัลโวของอาร์เซนอลครับป๋าเอียนไรท์ครับในปี 1991 1992 ครับยิงไป 29 ประตูนะครับแม้แต่ปีนั้นเราไม่ได้เป็นแชมป์ก็เสียดายนิดนึงครับจากนั้นเชื่อไหมพี่น้อง 1990 1991 เราข้ามหายไปจนเกือบ10 ปี 10 ปีเต็มๆครับจนมาถึงปี 2001 2002 ครับที่อาร์เซนอลกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ได้ดาวซัลโวสูงสุดด้วยนะครับในฤดูกาล 2001-2002 ถือเป็นฤดูกาลที่ 122 นะในการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษครับ คนที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดให้กับทีมอาร์เซนอลครับ 24 ประตูครับดาวยิงจากจูเวนตุส <laughs> เธียรี่อองลี่นะครับโอ้โหตอนนั้นเข้ามาไม่กี่ปีเองนะแล้วก็ ป๋าเวนเกอร์ไปคว้าตัวมานะอองลีเล่นให้กับโมนาโกก่อนที่จะไปดับเรียกไปดับที่จูเวนตุสลงไปไม่รู้กี่แมตช์นะจะยิงไป3ตุงนะแล้วก็ไม่มีความสุขในการเล่นที่อิตาลีครับ ป๋าเวนเกอร์เห็นแววนะเห็นเฮ้ยหน่วยก้านดีเว้ยแล้วก็เคยเป็นลูกศิษย์กันมาตั้งแต่ตอนที่ป๋าไปคุมทีมโมนาโก เธียรี่อองลีก็เป็นลูกศิษย์อยู่ตอนนั้นหัวฟูๆอยู่นะก่อนที่ป๋าจะไป ญี่ปุ่น ไปคลี่กิมิโน <laughs> ไปกินปลาดิบนะก็เลยไปคว้าลูกศิษย์เก่ากลับมาทีนี้อองลีก็มาระเบิดระเบ้อเลยนะครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดให้เราปี 2001 2002 ครับด้วย 24 ประตูแล้วก็ปีนั้นเราเป็นแชมป์นะโหนะครับถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่ 8 นะเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสมัยที่ 8 เลยของอาร์เซนอลนะครับในปี 2003 2004 อันนี้ขออนุญาตรวบ เพราะว่าพี่แกมเหมาเลยนะฮะ 2003 2004 2004 2005 2005 2006 ครับ ป๋าอองลีเหมาเรียบเลย <laughs> เหมาเรียบเลยนะครับในปี 2003 2004 นะ ปีนั้นอาร์เซนอลก็เป็นแชมป์ ฟุตบอลลีกสูงสุดครับเป็นฤดูกาลที่ 124 นะป๋าปีนั้นเนี่ย เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น พรีเมียร์ลีกแล้วเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาตั้งแต่ปี 93 นะปี 93 ตอนนั้นฟุตบอลเป็นถือว่าเป็นแชมป์เรียกว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วไม่ใช่แชมป์ดิวิชั่น 1 แล้วนะครับป๋าเธียรี่อองลีครับยิงไป 30 ประตูในฤดูกาล 2003-2004 นะแล้วก็ ในปี 2004 2005 ยิงไป 25 ประตู 2005 2006 ยิงไป 27 ประตูนะครับก็ถือว่าในปี 2003 2003 2004 เนี่ยถ้าใครจำได้ก็คือปีที่เราเป็นแชมป์ไร้พ่ายนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็เป็นดาวซัลโวไปอีก2ปีติด 2004 2005 แล้วก็ 2005 2006 2005 2006 เป็นปีที่เราชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เราพลาดท่าพ่ายให้กับบาร์เซโลนาไป2-1ครับเตียรี่ อองรีกวาด3ปีติดเลยเป็น ดาวซัลโวสูงสุดของลีกอังกฤษนะครับเพียงแต่ว่า2ปีหลัง 2004 2005 กับ 2005 2006 เราไม่ได้แชมป์เลยและปี 2003 2004 ก็คือแชมป์สุดท้าย ที่เราได้แชมป์ล่าสุด เป็นระยะเวลาจนถึงตอนนี้ก็ 21 ปีเข้าไปแล้ว <laughs> นี่ปี 2024 25 แล้วใช่ไหมเพราะนั้นก็ 21 ปีแล้วครับก็ ต้องทนไปก่อนนะทนรอกันไปก่อนแล้วกันนะอ่ะก็ไม่ว่ากันครับปีที่เราพลาดก็คือเราเสียแชมป์ให้กับเชลซีตอนนั้นนะเชลซีมีมูรินโญ่มานะมีมูรินโญ่มามีเสี่ยหมีเข้ามาก็เลยทำให้เชลซีได้หืออือนะครับ จบจากเทอรี่ อองรีครับปี 2011-2012 เรากลับมาเป็น ดาวซัลโวสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าฤดูกาลนั้นเราจบที่4นะแชมป์ก็ยังคงเป็นเชลซีอยู่นะครับคนที่ได้ดาวซัลโวสูงสุด ยิงไป30ประตูอันนี้พูดแบบแป๊บๆได้ไหมพูดแบบแป๊บๆโรบินฟานเพอร์ซี่ครับยิงไป30ประตูโอเคแค่นั้นจบในปี 2011-2012 <laughs> และในล่าสุดครับปี 2018-2019 ครับเราจบอันดับ5นะแล้วก็ ตัวของปีแอร์เอเมริกโอมาเบยองครับเป็นดาวซัลโวสูงสุดให้กับสโมสร Arsenal ยิงไปทั้งหมด22ประตูครับทีมชาติกาบองนะแล้วก็มีลุ้นนะแต่ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ครับล่าสุดก็ยิงประตูให้กาบองใกล้ที่จะไปบอลโลกเหมือนกันนะครับนี่ก็คือบรรดาดาวซัลโวสูงสุด ใน ลีก ในนามของ Arsenal นะครับซึ่งเรามีไม่กี่คนนะพูดง่ายๆนะมีทั้งป๋า2คนมีปู่2คนแล้วก็ข้ามมามันคอมแมคโดนัลมาจนถึงอลันสมิธเอียนไลท์นะครับอลันสมิธเอียนไลท์มาถึง ในตาลายของเทลลี่องลีฟานเพอร์ซี่แล้วก็ โอมาเบยองนี่คือคนสุดท้ายเองและ5ปี6ปีมาแล้วซึ่งเรายังไม่ได้ดาวซัลโวสูงสุดเลยนี่แหละครับก็ถึงเป็นที่มาว่าเราขาดศูนย์หน้าจริงๆหรือเปล่า <laughs> นะครับคอนเทนต์นี้ก็ทำเอาพอแบบขำๆพอแบบสนุกนะเอาทำให้คิดถึงความหลังละกันท่านใดที่มีความทรงจำในช่วงณเวลาใดเวลาหนึ่งเม้นเข้ามาครับช่วยกันเติมเต็มนะเฮ้ยจำตรงนี้ได้ขออนุญาต จำตรงนี้ได้ช่วงอลันสมิธโอ้ตอนนั้นทำอะไรอยู่ ช่วงป๋าเอไลท์นะช่วงนั้นตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไง Arsenal เราเป็นยังไงอยากให้พี่น้องช่วยกันแชร์ นะครับช่วงฟานเบอร์ซี่ช่วงอองลีนะผมว่าหลายท่านคงจะมาในทันในช่วงของอองลีนะครับแล้วก็ช่วงโอมาเบยองเป็นยังไงแล้วก็อยากให้มาช่วยกันระลึกถึงความหลังด้วยละกันนะครับก็คงจะประมาณนี้นะก็รอดูแล้วกันครับใครจะมาเป็นดาวซัลโวสูงสุด ในลีก สูงสุดของอังกฤษต่อจากโอบาเมยองในนามทีมอาร์เซนอล จะเป็นบูกโยซาก้าไหมหรือจะเป็นคลายฮาวเวิร์ดหรือจะเป็น วิกตอร์เคียวเคเลสนะหรือจะเป็นเบนจามินเซโก้ <laughs> มโนไปนะครับอ่ะก็เดี๋ยวลองไล่เรียงกันแล้วก็ติดตามกันอีกทีนะครับคอนเทนต์นี้ทำเพื่อแบบสนุกสนุกนะเอาพอให้หายคิดถึงกันละกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับเข้ามาดูกันหน่อยนะอุตส่าห์ทำและนี่เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องมานั่ง insert ภาพด้วยนะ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 ช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะ <laughs> โอเคนะครับผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆนะครับแล้วก็ท่านใดสนับสนุนสินค้ากันได้ก็ TONTCRAB ต้นครับทักไลน์กันมานะไม่ว่าจะเป็นหมึกแก้วคลาสสิกปาเตหมูกระจกไร้พ่ายครับรวมกับทีมงาน AAUT 21นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจอ้อนิดนึงเดี๋ยวผมไปพัทยาเนี่ยผมอาจจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างฝากดูด้วยละกันนะ คงไปพักผ่อนนะคงอยากจะทำคอนเทนต์ก็คงจะมีการ ลงคลิปกันในที่พักด้วยก็ฝากดูกันด้วยละกันครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ